จาก <coughs> เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ดอยหลวงเชียงดาวนะเรานั่ง รถกระบะนะขึ้นมาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะมาถึงหน่วยเด่นหญ้าขัดนะตรงนี้ก็จะมี บ้านเจ้าหน้าที่แล้วก็ ห้องน้ำนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มเดินที่จะไป ยอดดอยหลวงนะ ระยะทาง8 โลครึ่งนะครับ อีกเส้นทางนึงก็คือจากปางวัวนะปางวัวจะเดินประมาณ7 กิโลนะแต่จะชันกว่านะ อันนี้จะเรียบๆนะแล้วก็ เส้นทางช่วงแรกก็จะผ่านป่าสนนะครับ ระยะทางไกลกว่าแต่ผมว่าน่าจะทำเวลาได้ดีกว่าเส้นปางวัว ทางเดินเส้นนี้ก็ ไม่ได้ขึ้นชันนะฮะ เดิน ไต่ระดับไปเรื่อยๆ ทางเดินชัดเจนนะ ช่วงนี้เดือน ต้นเดือนธันวานะครับก็ยังมี บัวตองอยู่นะครับยังพอมีแต่ก็เริ่มโรยๆแล้ว เดินจาก เด่นหญ้าขัดมาประมาณ1 ชั่วโมงนะก็ จะผ่าน ดอยสามพี่น้องนะด้านขวามือ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่เราสองพี่น้องคือดอย
ข้างหน้านู่นยอดพีระมิดอยู่ไกลๆนู่นนะ
สามพี่น้อง
ใกล้แล้วล่ะ ที่เห็นนี่ก็คือดอยหนอกนะครับ ถัดไปก็ยอดพีระมิดนะไกลๆนู่น ยอดพีระมิดนะ เดี๋ยวขึ้นยอดเราก็จะเห็นทุกยอดหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นยอดระหว่างทางนะ บางช่วงนะทางเละแล้วก็ลื่นนะ น้ำค้างเยอะนะ จากเด่นหญ้าขัดเราเดินมาประมาณ4 โล 7นะครับ ก็จะมาถึงทางแยกนะครับ อันนี้นะนี่ทางจากเด่นหญ้าขัดที่เราเดินมานะครับ อันนี้ถ้าเราเดินขึ้นมาทางนี้ก็จะเป็นทางปางวัวนะทางปางวัวจะชัน นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปให้จุดหมายนะครับอ่างสลุงนะ จุดพักแคมป์ของเรา จากเด่นหญ้าขัดนะเดินมาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะโดยประมาณนะก็จะมาถึงทางแยก แยกที่ เดินจากเด่นหญ้าขัดแล้วก็แยกที่เดินจากปางวัวมานะครับ เดินมาประมาณ6 กิโลนะก็จะถึงดงน้อยนะ ดงน้อยก็สามารถกางเต็นท์ได้นะแต่ก็ อีกแค่2 กิโลนิดๆเองนะเดินอีกหน่อย
จิ้ว
นี้ก็รอดูพระอาทิตย์ขึ้น ยอดกิ่วลมนะ ดอยหลวงเชียงดาว
อวดนิ้วอวดนิ้ว มี โอ้เพิ่ง6:30เลย
ฮะจะลงแล้วเหรอครับ ลงเร็ว
เดี๋ยว เล็งให้หน่อยว่า ถ้าเกิดกดอย่างนี้เห็นหมดว่า โอเคมาแล้วป้อมาแล้ว
นั่นก็คือยอดดอยหลวงนะครับ ข้างล่างก็คือแคมป์นะครับ อันนี้ก็เดินมาที่กิ่วลมนะมาชมพระอาทิตย์ขึ้น ประมาณชั่วโมงนึง
ของปูนมีไว้นะ เอาใหม่ทุเรศมาก ก็อีกรอบ
อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะ ฝั่งตรงข้ามพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดพีระมิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดสูงสุดนะข้างล่างก็จะมีแคมป์อยู่
ได้ กดเลยกดเลย
บริเวณยอดกิ่วลมนะครับ บนยอดก็จะเป็นหินปูนนะครับ จะเดินยากหน่อยนั่งก็ยากนิดนึงนะแต่ก็จะเห็น วิวทะเลหมอกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถเดินได้ อีกไปเรื่อยๆจนถึงยอดนู้นยอดนู้น เส้นนี้ก็เห็นลุงจรูนบอกว่ามี ดอกไม้นะครับ ก็ถ้ามีเวลาก็เดินดูได้ไม่ไกล ทางเดินก็เป็นเนี่ยครับ หินปูน ละเกะละกะ เดินลำบาก แล้วก็อันตราย ก็อีกมุมมอง บริเวณดอยกิ่วลม ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณ กิ่วลมปลายสุดฝั่งขวามือนะครับ เราก็ตื่นแต่ ตี 4เริ่มเดินเกือบตี 5เดินมาตามทางนะ ขึ้นยอดกิ่วลมตรงนี้ก็จะมีแยกนะ ยอดนู้นก็จะเป็น กิ่วลม ซีกซ้ายนะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่วลมซีกขวา ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เหมือนกันนะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จนะก็เดินตามสันมาเรื่อยๆนะครับ จนมาสุดที่ กิ่วลม ทางด้านขวาปลายสุดนะครับ ก็ จากแคมป์บริเวณอ่างสลุงนะขึ้นมา ยอดกิ่วลมนะก็ประมาณ ตี 5ควรเริ่มเดินแล้วนะ ใช้เวลาเดินประมาณสัก1 ชั่วโมงนะ ทางเดินชัน เละแล้วก็ลื่น นี่ครับตามที่เห็นเลย
หนูก็จะถึงตรงนู้น
พักขึ้นบนก่อนก็ได้ครับ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วล่ะ
ดูไม่เหนื่อยเท่าเมื่อเช้า
เดินได้มาประมาณ เกือบ ครึ่งชั่วโมงนะครับ จาก แคมป์ด้านล่างนะ แคมป์เราอยู่นู่น เดินตามทาง แล้วก็เดินขึ้นยอดมา ทางเดินนะ ก็จะมีเห็นเป็นหิน ระเกะระกะนะ ช่วงบ่ายๆไม่เท่าไหร่มันแห้งแล้ว ช่วงเช้าจะลื่นหน่อยมันน้ำค้างเยอะ นี้วิว ทางเดินขึ้นนะครับ ตรงแอ่งนั้นก็จะเป็น อำเภอเชียงดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยอดกิ่วลมนะ ยอดกิ่วลมขวากับซ้ายนะ ถ้าแนะนำให้ไปที่ซ้ายมือเอ้ยขวามือนะ ขวามือนะตรงนี้เราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็เดินต่อไปจนถึงตรงนี้นะ วิวก็จะสวยดีนะ
ไม่เข้าใจว่านั่งลงไปดับจนตก
นี้ก็กำลังรอดู พระอาทิตย์ตก
กล้องฝากล้องฝากล้อง
ตอนนี้ก็ กำลังถ่าย รูปพระอาทิตย์ตก ที่ยอดดอยหลวงเชียงดาว ฝั่งที่พระอาทิตย์ตกนี่เป็นยอดดอยสามพี่น้องนะ ฝั่งขวามือก็คือยอดดอย
ออกจากกล้องเลยนะ
รูปเป็นเดี่ยว
มีตักยัดในกระเป๋าแบต
นะเห็นนะ
งาม
สองคนนี้หนาว คนนี้ จะได้รู้หนาว หนาวเพราะว่าใส่ช้า
ทันไหม
ยัดกระเป๋า ไม่ต้องแล้ว
โกโปรดีกว่า
มาเราน้องสมัย อีบอย
ย้ายที่ไม่ได้ถ่ายที่อ่ะ ไปอีกไปอีก
ต้องไปทางไหนเนี่ย
คือลิ้นพันกัน
นี่เลยนี่
อย่าเพิ่งมองอย่าเพิ่งมองใจเย็น รอด้วย วิดีโอไว้สิกี้
ไม่ทันแล้ว
กี้โอ้ยเราไปแล้วสิกี้วิดีโอ
เสียงดัง
ถ่ายวิดีโอมา
เร็วมาก
ไม่ต้องสะสมใส่บริษัท
พอพระอาทิตย์ตกก็จะหนาวเลย
เออทุกอย่าง เสียงก็เข้ามาในกล้องด้วยนะ ลงเร็วมากเลยอะ
นี่ก็คือยอดพีระมิดนะครับ อยู่ ถ้า ทางเดินกลับจะอยู่ ขวามือนะครับ ซ้ายมือจะเป็นยอด สามพี่น้องนะครับนะจะมีสามยอดเลย สามพี่น้องอยู่ด้วยกัน โอเคครับอันนี้ก็กำลังเดินกลับนะครับจากอ่างสูงไปปางวัว